วันที่ 51 กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อีกไม่นานจะฮาโลวีนแล้วนะครับในเกมนี้ เย้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ ได้เวลาของการฝึกแล้วครับ สกิล Sprinting และ Nimble ของเรานะครับนะ การฝึกซ้อมนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำนะว่าอย่าใส่ของหนักๆนะครับนะ เราอาจจะเข้าใจว่าการใส่ของหนักๆนะครับ แล้ววิ่งเนี่ยจะเพิ่มค่า strength หรือเพิ่มค่าฟิตเนสเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้เอาแค่หลักการพื้นฐานก่อนนะครับนะ เพราะอะไรครับ การที่ตัวละครเราแบกของหนักๆแล้ววิ่งนะครับ จะทำให้วิ่งช้า ปีนกำแพงไม่พ้น หรือแม้แต่อาจจะสะดุดล้มได้มากขึ้นนั่นเองครับ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าการที่เราหกล้มเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บหรือเปล่า นะครับนะ รวมไปถึงการที่มีน้ำนอง เพราะว่าเพิ่งฝนตกมานะครับนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้พื้นมันลื่นมากกว่านี้หรือเปล่านะครับนะ อุ๊ย บาดเจ็บครับคุณผู้ชมครับ โอ้ โดนข่วนด้วยครับ โอ้โห หยุดก่อนครับ หยุดก่อน stop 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 เห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ การที่เราปีนรั้วหรือการที่เราปีนอะไรพวกนี้บ่อยๆนะครับ มีโอกาสที่ร่างกายของเราจะได้รับอาการบาดเจ็บได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ว่าถ้าเราเหนื่อยมากเกินไป หรือเรากำลังวิ่งหนีหรือแบกของหนักๆนะครับ ก็บาดเจ็บได้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ บางทีผมอาจจะเหลาเสี้ยนไม่ดีก็ได้ครับ ตอนที่ผมต่อรั้วนะครับ เลยทำให้เสี้ยนตำแขนผมได้นะครับนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการฟาร์มสกิล Nimble ก่อนเลยนะครับนะ สกิลตัวนี้นะครับนะ เรามักจะเห็นฝรั่งชอบทำคลิปก็คือว่าปีนรั้วแบบ เลเวล1เลเวล10นะครับนะ เอาเป็นว่ามันเป็นผลพวงของสกิล Nimble แหละครับทำให้เราเคลื่อนที่เงียบลง แล้วก็เคลื่อนที่ได้ smooth มากขึ้นครับผม เพียงแต่ถึงมันจะเคลื่อนที่ได้ smooth มากขึ้นนะครับ ที่ไปที่มาของการได้สกิลนะครับนะ มันไม่ใช่การปีนรั้วนะครับนะ มาเริ่มกันเลยครับ ขวาแล้วเดินอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับผมเดินเป็นปูอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ ผมเล็งเวลาไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าผมขยับตัวเองอยู่นะ แต่ที่แน่ก็คือว่าสกิล Nimble ไม่ได้จากการปีนรั้วแน่ๆครับนะ เพราะว่าผมปีนไปตั้งหลายรอบนะครับนะ จนสกิล Sprinting อ่ะมันขึ้นแน่ๆนะครับ แต่สกิล Nimble ไม่ขึ้นเลยครับ ลองออกไปปีนหน้าต่างนอกรอบดูแล้วครับนะ ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันครับ แต่ข้อดีของการเดินแบบนี้นะครับ คือตัวละครเราไม่ได้เหนื่อยนะคุณผู้ชมครับ แต่คนที่เหนื่อยคือคนเล่นนี่แหละครับ ต้องเดินเป็นปูทั้งวันนะครับนะ ไหนครับผ่านมา3ชั่วโมงแล้วครับ สกิล Nimble ขึ้นมาอีก8หน่วยนะครับนะทุกๆ3ชั่วโมงครับหมายความว่าผมจะต้อง3ชั่วโมงได้8ใช่ไหม ดังนั้นแล้ว8 3 24ชัดเจนครับผมก็อีก9ชั่วโมงครับนับเวลาเข้าไปก็น่าจะประมาณ6โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ครับผมจะได้บวก24บวก24ก็ยังไม่ขึ้นเลเวล1เลยครับคือตัวละครของผมมีสกิล Fast Learner เขาเลยเรียนรู้ได้มากกว่าตัวละครทั่วไปเนี่ย แปลว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่ได้มี Fast Learner เหมือนผมนะครับคุณผู้ชมนะครับอาจจะใช้เวลาเป็น2เท่าคุณผู้ชมอาจจะใช้เวลา48ชั่วโมงเลยนะครับถึงจะได้เท่ากับที่ผมทำได้นะครับนะ เพราะงั้นสกิล Nimble เนี่ยถามว่ามันฟาร์มได้ไหมคำตอบคือมันฟาร์มได้ครับเพียงแต่คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็ถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นนะครับมันตายขึ้นมานะครับคุณผู้ชมเนี่ย จะต้องเสียดายมันมากๆนะครับนะเพราะว่าต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะฟาร์มสกิล Nimble ได้แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับถามว่าแล้วมีวิธีการที่แบบว่ามันไม่ต้องมานั่งฟาร์มแบบนี้ไหมคำตอบก็คือว่าออกไปสู้กับซอมบี้บ่อยๆครับ เพราะว่าเวลาเราสู้กับซอมบี้เราต้องคลิกขวาอยู่แล้วนะครับเพื่อเตรียมการโจมตี ครับผมเราอยู่เฉยๆเราตีซอมบี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะเราต้องคลิกขวาตลอดครับผมว่าเวลาที่เราจะเอามาในการฟาร์มสกิล Nimble นะครับเราเอาเวลาไปฟาร์มสกิล mechanic ฟาร์มสกิลอิเล็กทรอนิกส์ฟาร์มสกิลตกปลาดำนาปลูกปะการังนวดสปาว่ายน้ำเรียนกีฬาปลูกป่าดู Disney on Ice ยังได้เลยนะครับนะคุณผู้ชมครับแถมดูจบแล้วนะครับมากลับมายังเห็นผมฟาร์มสกิล Nimble อยู่นะครับนะคงไม่เสร็จง่ายๆหรอกครับเนี่ยคำถามที่น่าสนใจคือถ้าผมกดคลิกขวาแล้วยืนค้างผมจะได้สกิลไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ คลิกขวาแบบนี้นะครับแล้วกด F5 นะครับนะ แล้วเรามารอดูกันครับผมว่าพอถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับสกิล Nimble จะขึ้นจาก47กว่าหรือเปล่านะครับนะ ยืนตัวแข็งเป็นหุ่นรองเสื้อเลยครับเนี่ย นี่ครับผมหมุนตัวรอบหมุนรอบทิศเลยครับเผื่อมันจะช่วยฟาร์มสกิลเราได้ด้วยนะครับนะ ครับแล้วก็ได้เวลา6โมงเช้าแล้วครับ โอเคหยุดครับผม ไหนดูหน่อยครับว่าการคลิกขวาค้างไว้เป็นยังไงบ้างครับ ก็ ขึ้นก็บ้าแล้วครับไม่ได้ขึ้นเลยครับคุณผู้ชมครับยังเท่าเดิมนะครับ47กว่าเหมือนเดิมนะครับดังนั้นแล้วการที่สกิล Nimble จะขึ้นก็ต่อเมื่อเรากดคลิกขวาค้างไว้แล้วเราเดินนะคุณผู้ชมครับคลิกขวาค้างไว้แล้วยืนเป็นหุ่นรองเสื้อ12ชั่วโมงผมก็ยืนให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับนะว่า มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับผม อันนี้คือผมทำให้คุณผู้ชมดูเลยนะ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ามันน่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่ได้นะครับนะ มีเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตอบแทนให้เลยนะครับเผื่อคุณผู้ชมสงสัยนะครับ พี่ครับมันมีคำสั่ง exercise ตรงนี้ไม่ใช่เหรอครับ พี่ไม่กดแล้วก็ออกกำลังกายหรือ sit up หรือ squat เหรอครับพี่ ผมไปเช็คมาแล้วนะครับนะในวิกิพีเดียอธิบายเอาไว้ว่า และตรงนี้ก็มีเขียนอธิบายเอาไว้ด้วยครับผมว่ามันจะเป็นการเพิ่มค่าตรงนี้ครับ ค่าฟิตเนสและค่า strength ครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับการเลือกท่าออกกำลังกายด้วยครับว่าท่าออกกำลังกายแต่ละอันแต่ละอันนะครับผมมันอ่ะจะมีผลต่อการเพิ่มสมรรถนะอย่างเช่นฟิตเนสนะครับแล้วก็ strength นะครับ เช่นอะไรครับ การ squat นะครับจะเป็นการทำให้ต้นขาของเราใช้กำลังมากนะครับ แล้วก็มันจะมีผลกับค่าฟิตเนสนะครับ และไม่มีอันไหนเลยนะครับที่บอกว่ามันจะเพิ่มค่า spinning แล้วก็ค่า nimble ครับผม เรามาทดสอบกันที่เรื่องที่ 2 เลยครับ คือการฟาร์มสกิล spinning สำหรับสกิล spinning นะครับผมเป็นการวิ่งเพื่อออกกำลังกายวิ่งไปวิ่งมาจนกระทั่งสกิลมานะครับนะ ปัญหาที่ผมสงสัยคือ ระหว่างการวิ่งเฉยๆนะครับ คือผมวิ่งแบบไปแตะที่แม่น้ำนะครับผมแล้ววิ่งกลับมาแตะที่เสานะครับนะแบบนี้เป็นต้น กับการที่ผมวิ่งกระโดดข้ามรั้วไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนจะทำให้เราฟาร์มสกิล spinning ได้เยอะกว่ากัน วิธีการทดสอบก็คือว่าผมจะให้ตัวละครของผมนะครับ Ridiculous Try ก่อน เพราะอะไรครับ Ridiculous Try นะครับ มันจะเป็นค่าที่มากที่สุดที่ มีผลกับเรื่องของ stamina ของตัวละครครับผม ถ้าหากมันขึ้น Ridiculous Try เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเหนื่อยง่ายมากครับ มันก็จะไม่มี debuff ที่มันลดต่ำลงไปมากกว่านี้นั่นเองครับ ข้อ 2 เลยครับ การวิ่งนะครับผมไม่จำกัดรอบ แล้วก็ไม่จำกัดเวลาครับคำถามคือทำไมไม่จับเวลานะครับ เป็นเพราะว่าการวิ่งกระโดดข้ามรั้วนะครับ จะเหนื่อยมากกว่าการวิ่งโดยที่ไม่มีสิ่งกีดขวางโดยปกติครับทำให้เขาจะต้องนั่งพักถี่กว่าการที่เขาวิ่งโดยที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสถานะ Ridiculous Try นะครับนะ ผมจะวิ่งตั้งแต่ตรงรั้วตรงนี้นะครับนะ แล้วก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับนะครับ ผมวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ จนถึงตรงสุดขอบรั้วตรงนั้นนะครับนะ แล้วก็วิ่งวนกลับมานะครับ ระหว่างการวิ่งธรรมดากับการวิ่ง spinning แบบนี้อะไรจะ เหนื่อยมาก อะไรจะเหนื่อยมากกว่ากันนะครับ และอะไรจะได้ EXP ดีกว่ากันนะครับ จดก่อนครับผมว่าตอนเริ่มต้นนะครับ 29.9 ครับผม พร้อมวิ่ง ว้าเหนื่อยแล้วครับนะนี่คือการวิ่งรอบแรกของเขานะครับ แค่รอบแรกนะครับ สกิลจาก 29.9 นะครับคุณผู้ชมครับขึ้นมาเป็น 44.2 ครับผม หากลบกันแล้วก็คือ 14.3 ครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับการปีนรั้วบ้างนะครับนะดูท่าทางการปีนรั้วน่าจะไม่ชนะแล้วล่ะครับผมน่าจะเดาๆกันได้แล้วเนาะมาวิ่งกันเลยครับ ครับผม ก็ครบ10รอบแล้วนะครับนะไอช่วงรอบ2รอบแรกอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่ามันมืดนะครับนะผมมองไม่ค่อยเห็นด้วยเรามาดูกันหน่อยครับผมว่าได้เท่าไหร่ครับ 55.9 ครับ 11.7 เลยครับคุณผู้ชมครับและใช้เวลามากกว่านะครับนะสรุปก็คือการที่เราจะฟาร์มสกิล spinning นะครับจะต้องวิ่งโดยที่ไม่มีสิ่งกีดขวางครับผมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับคือวิธีการฟาร์มที่เร็วที่สุดและดีที่สุดและประหยัดเวลามากที่สุดครับผมและเหนื่อยน้อยที่สุดด้วยครับนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะได้คำตอบทั้งการฟาร์มสกิล Nimble นะครับแล้วก็การฟาร์มสกิล Spinning นะครับว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างมีวิธีการอะไรบ้างนะครับอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมานะครับผมนะ episode ต่อไปนะครับจะมีอะไรรอเราอยู่นะครับเดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม